นะครับวันนี้เรามาดูวิธีการส่งงานป้อนข้อมูลของผู้เรียนนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วคลิกตรงงานของคุณมันจะมีเป็นลิงก์รูปวงรีนะครับ ในสี่เหลี่ยมคลิกเข้าไปนะครับ มันจะเข้าไปยังฟอร์มสำหรับให้เราป้อนข้อมูลของเราเองนะครับอีเมลนะครับ ก็อีเมลที่เราใช้เรียนนะครับ ถ้ามันขึ้นอัตโนมัติเราก็คลิกได้ถ้ามันตรงนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ รหัสประจำตัวนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปก่อนนะครับ แล้วแต่ปวช ปวสนะครับ ถ้าเป็นช่างเชื่อมก็103นะครับ ถ้าช่างอิเล็กก็105สมมติผมเลขประจำตัวเลขท้ายคือ777นะครับ แล้วก็ชื่อภาษาไทยนะครับ ชื่อตามบัตรประจำตัวประชาชนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เอาบัตรขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนั้นนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไม่มีก็เบอร์ผู้ปกครองนะครับ ชื่อเล่นนะครับ ที่ทางบ้านเรียก พักกับใครบ้านพ่อแม่ บ้านตายายหอพัก อะไรก็ว่าไปนะครับ ที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอาจจะเป็นหมู่บ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ ถ้าในเมืองก็จะเป็นถนน ซอยหรือถนนนะครับเอาตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับรหัสไปรษณีย์จำไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ จบจากที่ไหนนะครับ อาจจะจบจากโรงเรียนอนุกูลนารีก็เขียนไปโรงเรียนอนุกูลนารีนะครับ อนุกูลนารี หรือจบจากวิทยาลัยเทคนิคสาขาอื่นนะครับ มาเรียนสาขาที่เรียนปัจจุบัน ก็แล้วแต่คุณจบจากที่ไหนก่อนจะมาสมัครเรียนที่นี่นะครับ วุฒิที่นำมาเรียนของคุณวุฒิปวช ช่างกลหรือ วุฒิม.6 ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่บุคคลนะครับ เพื่อนสนิท มีก็ลงชื่อมีหลายคนก็ ใส่หลายคนถ้าไม่มีก็เขียนว่าไม่มีนะครับ โรคประจำตัวไหมนะครับ ไม่มีก็เขียนว่าไม่มีนะครับ ค่าใช้จ่ายกี่วันวันละกี่บาทโดยเฉลี่ยนะครับ เดินทางมาเรียนโดยวิธีไหนรถโดยสารรถมอเตอร์ไซค์เดินมาอะไรเงี้ยครับ เดินมานะครับ สิ่งอยากจะบอกครูมีไหม ไม่มีก็เขียนว่าไม่มีนะครับ ถ้าไม่เขียนได้เลยเขาจะไม่ยอมนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็กดส่งนะครับ เราก็กดส่ง กดส่งแล้วเราก็ แคปหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดดูภาพนะครับ หรือวิธีการอื่นแล้วแต่คุณนะครับแต่ของผมเปิดดูภาพคลิก3จุดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยนชื่อเป็น Data STD นะครับ เลข3หลักสุดท้ายนะครับ ตามด้วยชื่อภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับตกลงนะครับ ก็ปิดไปนะครับ ก็ปิดไปนะครับเราก็มาส่งตรงนี้นะครับงานป้อนข้อมูลเพิ่มงานนะครับ อัปโหลดนะครับอัปโหลด คลิกเบาๆหรือคลิกแรงๆถ้าคลิกเบาๆเครื่องหมายถูกก็กดเลือกข้างบน แต่ถ้าคลิกแรงๆนะครับครั้งเดียวมันก็จะวิ่งไปเลย กรณีเราส่งไฟล์ภาพไฟล์เดียวนะครับ ไฟล์ภาพไฟล์เดียวนะครับ แล้วกดส่งนะครับกดส่งนะครับ กดส่งนะครับ อันนี้เป็นสัปดาห์ที่2นะครับ นอกจากคุณจะเช็คชื่อแล้ววันนี้เราได้ป้อนข้อมูล ตรงนี้นะครับตรงเข้าร่วมนี่นะครับ หลังจากเราได้เช็คชื่อนะครับ เราจะส่งงานเช็คชื่อนะครับ นี่ครับวีค2นะครับ กับงานที่เราทำนะครับทำหลายงานเราก็ป้อนหลายงานนะครับก็ป้อนนะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ เป็นงานที่เราทำเราแคปหน้าจอไว้หรือเราถ่ายเอกสารไว้เราถ่ายรูปไว้นะครับเช่น บันทึกสาระเรียนรู้ใส่สมุดอย่างนี้นะครับเราก็ถ่ายรูปก็ส่ง งานทั้งหมดก็จะส่งมาในงานที่2สัปดาห์ที่2เป็นต้นไปนะครับคุณทำงานอะไรบ้าง นะครับคุณก็ส่งขึ้นมานะครับงานเดียว2งาน3งานแล้วแต่คุณนะครับ แต่อย่างน้อยคุณต้องมีการเช็คชื่อเข้ากล้องนะครับ ด้วยนะครับแล้วก็กดส่งนะครับก็กดส่งนะครับ อันนี้ก็แถมการส่งงานสัปดาห์ที่2ไปด้วยเลยนะครับ ก็หมดแล้วครับเราก็จะส่งงานแค่นี้นะครับเราไม่ทำอะไรอื่นแล้วเราปิดไปนะครับ